ข้างล่างข้างล่าง หมอบได้นะ กด control
ทุกคนบอกกันหมดแล้วเพิ่งบอก
<laughs>
โอ้ สอนตอนตอนเขาแบบดิ้นรนเองกันหมดแล้ว
ไปไป มาสลบแถวๆนี้
มีใครมีข้าวกินไหม
มีมีมีเอาไป
สลบอีกแล้ว ไอ้โดน
โอเคยังทนได้อยู่
ไอ้ดมไข่ ไอ้เหี้ยโอ้
กล่องเพียบเลยดูดิ
ถมถุยอะถมถุย
<laughs> กล่องเพียบเลย ดูดิ
กล่องเพียบเลยดูดิ
เออ
โอ้กล่องเต็มไปหมดเลยดูดิ ดูดิผีทุกคน
มีคน
ดูดิผีทุกคนกล่องอุ้ยกล่องเต็มไปหมดเลยอะดูดิ
ดูดิ
โอ้โห
โอ้นี่ถ้าเขาเข้ามาข้างในกันได้นี่เราคง
แล้วมีการถมถุยนะดูดิผีทุกตัว
เออดูดิ
อันนี้ไม่มีใครกินเหรอ
ผมขอยังไม่ได้ผมยังไม่ได้กิน
ผมจะป้อนให้คุณ
ได้
อาปาก
ลองกินนิดนึง
อ้าว
มันมีแบบ
อร่อย
What's up?
ข้างในน่าจะมีใช่ไหม
พี่ถอดทิ้งไว้ไหนหรือเปล่า เออเสียดายอ่ะ
เก็บมาแล้วนะ
พี่กินแล้วเป็นไรป่ะพี่กินแล้วเป็นไรป่ะ
เผ็ดร้อนอย่ากินอย่ากินเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อน
อยากลองไหมล่ะเดี๋ยวผมยัดให้
เฮ้ยระวังนะ
ไปไหน
เฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเราจะขึ้นทางไหนดีอ่ะ
<laughs> พี่กัน โอ้
เหี้ยวะเนี่ยโอ้โห energy
<laughs>
ของนี่หว่า
บินมาเพื่อเพื่อมาพูดว่าเชี่ยเอเนจี
เชือกดึงแล้วเราขึ้นไปข้างบนเหรอ
ลองใช้ดูก่อนก็ได้ ใช่
ดึงผ้าปิดตาเลยดึงที่ปิดตาเลย
ลองสิจะได้รู้ว่ามันใช้งานยังไง
ดึงที่ปิดตาเลย
เอ้ยโอ้แล้วมันคืออ่ะ ขอบใจนะ กวางเหยียบไม่
อะไรกันวะ อะไรวะเนี่ย ฝนเนี่ยขยันตกเหลือเกินลื่น
ฝนเออรอก่อนได้
ขยันตกชิบหายไม่ไม่อ่านหนังสือวะ
อืม
อืม <laughs> ผีลุมมอง
เออสภาพสภาพอากาศอันนั้นมันไม่ได้มาตลอดดีกว่าไอ้ที่ที่ว่าแช่แข็งเราอะ
<laughs> ผีลุมมองเลย
<laughs>
<laughs>
ไม่ถึงปะวะ อุ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ฮึบจึ๊บอ่ะเรียบร้อย
อุ้ย
อ่าเรียบร้อยลาก่อน
บ๊ายบาย
เอ๊ะลาก่อน
ลาก่อน
โอ้โห ติดลบจัดอะ
ตุ๊กตา
ตายดีกว่า
โดเลย มองหน้าเลย
เว้ย
ไอคนหนึ่งก็เว้ไอคนหนึ่งก็คาตาเวเรโดกิ
นี่
เล่นอะไรกัน ดึงแว่นเลยดึงแว่นเลย
ไป ได้ไหม
เป่าทำไมเนี่ย
ก็เป่าไอ้นี่ไง
อ๋อ คุณเจ็บเหรอ
stamina เพื่อนไง
คุณเจ็บเหรอคุณเต่านาสมุทร
ใช่
ใช่
คุณนัทนุ่นเจ็บ
เจ็บประมาณยี่สิบยี่สิบสามสิบ
เหรอ
คุณนัทก็เจ็บ
ก็ยังหนุ่มอยู่นะ
อายุนะ
อืม
แล้วขับแพงด้วย
ก็ยังดูวัยรุ่นอยู่เลย
อ่ะ หิมะมา หิมะ โอ้โหแล้วไม่มีที่หนีด้วย
เอ้ยมีตะเกียง
นี่นี่นี่
มีตะเกียงจาก
กลางตะเกียงเร็วกลางตะเกียงกลางตะเกียงกลางตะเกียง
คุณนัทชื่อ
การตะเกียงอยู่
กลางอาณาเขต
เบียดกันเฮ้ยถ้าเกิดเอาจริงถ้าเกิดไปเราไปติดในดงหิมะแล้วก็ต้องอย่างเงี้ยกอดกันสี่คนนะไม่งั้นตายอ่ะ เออแน่นแฟนแน่นแฟน
ดูดูภาพดิ
ไปหมดแล้ว
เป็นภาพแบบ
ปิดปิดตะเกียงปิดตะเกียงเปลืองไฟ
เออเบียดเบียดเอาหน้าถูไปถูมาครับ
เออ
โอ้
ล่วงล่วงล่วง
โหไม่มีที่เกาะ
กวางไหวเปล่า
โอ้ล่วงทุกคนถามคนเดียว
ไม่จะได้จะได้เห็นนะก็ไปไปก่อนคนหนึ่ง
เออ
โอ้
เนี่ยเฮ้ยรอบนี้รอดหมดว่ะ
เฮ้ยอย่าพูดดิเดี๋ยวเป็นลาง
เกียร์ยังไม่จบ
อย่าพูดนะอย่าอาถรรพ์
เออเป็นลาง
จะไปทางไหนอ่ะ โอ้แล้วมันไกลมากเลยดีกว่าพี่
ใกล้สุด
พี่ถึงบัว
ถึง
พี่มีแต่มีนายแค่สามสิบเองนะ
เอาเหรอ
ยังหนุ่มนะ
อ่ะพี่รับ
เป็นการอุทานได้แย่มากเฮ้อ
หรือให้หนูใช้เชือกไหม ถึงเปล่า
ยัง
อ่ะ ถึงยัง
นะอ้า
ถึงแล้ว
แล้วเสียงค่อยๆไกลขึ้นด้วยนะเสียงค่อยๆไกลขึ้นด้วย เอาเขาตายแล้วเหรอ
ไม่ได้อยู่กับนี้ ไม่ตายนี่ พี่เต๋า
พี่เต๋านำสมุด พี่เต๋านำสมุด
อุ้ยล่วงไปไกลว่ะ งั้นอะ
พี่เต๋านำสมุด ไม่นะ เนี่ยบอกแล้วทีหลังอย่าพูดก่อนไอ้ไรล่อสี่คนน่ะเป็นลาง
หรอ
พี่เต๋านำสมุด
เต๋า ตายปะเนี่ย
โอ้ ไม่ไม่
กินเห็ดกัน
ไม่แค้นเลย ฉันไม่แค้นคุณเลย
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคน
กินถึงปะวะ
ฉันรักฉันฉันฉันกลัวเป็น
คุณน้าไปแล้ววะ
โอ้ยถ้าเกิดแกจะทำอะไรกับฉันรู้เด้อ แผนของแกไม่สำเร็จแน่
โอ้ยเอ้ยคุณน้าทำอะไรวะเนี่ย
โอเค ถึง
ไม่